น้อมจิตด้วยรักและศรัทธา กราบทูลเบื้องบาทพระเยซูคริสต์ พระบุตรแห่งพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงรักและเสียสละ เพื่อมวลมนุษย์ ด้วยความเมตตาอันไม่มีเงื่อนไข พระองค์ทรงเฝ้ามองเราทุกคน ด้วยสายตาแห่งความรัก และความหวัง ทรงเข้าใจในความเจ็บปวด ความอ่อนแอ และการแสวงหาความหมายในชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง วันนี้พระเยซูทรงมีถ้อยคำแห่งรักเมตตา และการปลอบประโลม แก่ทุกดวงจิตที่เอื้อนเอ่ยถึงพระองค์ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ถ้อยคำแห่งพระเมตตา จากพระเยซูคริสต์ ลูกเอ๋ย เรารักเจ้าด้วยความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเจ้าจะเคยพลาดพลั้ง เจ็บช้ำ หรือรู้สึกไม่คู่ควร จงรู้ไว้ว่าเจ้ามีคุณค่าในสายตาเราเสมอ จงอย่าดูถูกตนเอง เพราะเจ้าเป็นบุตรแห่งพระผู้เป็นเจ้า จงรักกันและกัน ดังที่เรารักเจ้า ความรักแท้คือการให้อภัย เข้าใจและเสียสละ ในโลกที่มีแต่การตัดสิน และเกลียดชัง จงเป็นผู้ยืนหยัดด้วยความรัก แม้ในความมืด จงเป็นแสงเทียนดวงเล็ก ที่ให้ความหวังแก่ผู้ที่ไม่มีใคร จงนำหัวใจของเจ้ามาให้เรา และเราจะให้เจ้าพักผ่อน หากเจ้ารู้สึกเหนื่อยล้า เหนื่อยจากโลก เหนื่อยจากการต่อสู้กับใจตนเอง อย่าทนไว้คนเดียว เราอยู่ตรงนี้เพื่อโอบกอดเจ้าเสมอ ศรัทธาของเจ้าแม้เล็กดังเม็ดมัสตาร์ดก็เปลี่ยนชีวิตได้ จงอย่าสิ้นหวังเมื่อทุกอย่างดูมืดมน ศรัทธาเล็กน้อยในพระเจ้า และความดีงามที่ยังคงอยู่ในใจเจ้า คือแสงสว่างที่เพียงพอในการก้าวเดิน เรามิได้เรียกคนดีพร้อมมาอยู่กับเรา แต่เราเรียกผู้ที่กำลังแสวงหาความจริง ความรักและการเริ่มต้นใหม่ หากเจ้ากำลังหลงทาง อย่ากลัวการกลับใจ หากเจ้ารู้สึกไร้ค่า จงรู้ว่าเรายังเลือกเจ้าทุกวัน สาธุ จากความรักนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นทาง ความจริง และชีวิต หากเจ้าปรารถนาจะภาวนา ขอคำปลอบใจ หรือคำสวดอธิษฐานร่วมกับพระองค์ พระองค์ทรงเปิดประตูใจให้เจ้าเสมอ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
แม้เงามืดที่ยังคงอยู่เส้นทางแห่งแสงดูงดงามแต่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาเธอจะพบบาดแผลเก่าที่เคยฝังลึกในวิญญาณ อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงแม้เธอมองเห็นเงาในใจทุกก้าวที่ยอมรับตนเองคือทางกลับคืนสู่บ้านภายในเธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยห่วงใย หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เปล่งประกายฉันเคยเป็น หากวันไหนเธอล้มลงจงหลับตาแล้วให้ใจผ่อนคลาย ในนั้นมีแสงเล็กๆที่ไม่เคยดับหายมันอาจถูกคลุมด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจแต่หากเธอให้อภัยตัวเองแสงนั้นจะกลับมางดงาม เธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยห่วงใย หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เป็นประกายฉันเคยเป็น เธอคือผู้สร้างทางชีวิต เธอคือแสงแม้วันที่มืดมิด แม้จะหลงทางกลางโลกมายาเธอยังยัดยืนด้วยหุ่นใย หนึ่งก้าวเล็กก็ยังมีความหมาย บนหนทางที่ไร้กลีบดอกไม้ เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป เพียงแค่เธอยังกล้าเดินต่อไป สู่ตื่นรู้เบิกบานสุขสดใสเธอจะได้เปล่งประกายฉันเคยเป็น จงลุกขึ้นแม้ในวันที่เหนื่อยล้า จงเติมกำลังใจแม้ในวันที่อ่อนแอ และเตือนหัวใจของเธอเสมอว่าเธอคือผู้สร้างเธอคือแสงสว่างและเธอคือความรักอันเป็น นิรันดร์